สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับรถแห่เจริญศิลป์ครับมาฮอดบ้าน คุณหมอเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เตรียมสถานที่ บ้านสวยงามครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว ครับตอนนี้กำลังกาง เวทีกางปีกครับกางปีก ทีมงานกำลังกางปีก โดยอาจารย์เน็กกับอาจารย์เปื้มครับสองคู่หูเอ่อคู่จิน
นั่นได้
ไอมี power bank ปะ
นะเขาแบ่งได้
power bank ซาแบต
เบิดแบตเหรอ
ครับทีมงานกำลังกางปีกครับ
เพราะว่ามันพอกันอยู่ดิ
คุมคุมงานโดยอาจารย์สัญญาครับ บินตรงมาจากชัยภูมิครับ
เอามาแลกงานเขาเลยครับ
มาเรียงงานเขาเลยครับอัน
เปิดบ่ได้
<laughs> ให้โดลิกอันฝืดครับ
นี่ต้องเปิดจากก่อนครับ
พี่เข็มกะยืนคุมงานอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงๆครับ แล้วสาวๆอยู่ในรถป่ะครับ มีมี power bank มาพูดอะไรมี power bank ยืมนะ สีกำลังเก็บภาพบรรยากาศแบตสีเบิร์ดอาจารย์จอดเอาให้นะครับ ไทซี่ป่ะ ครับครับ ถ้าเบิ่งอันรูปอยู่ข้างรถกับตัวจริงครับ ครับ อันนี้กินมามาหลายครับ <laughs> รูปอยู่ข้างรถอยากกินมามาหลายไปหน่อยนึง อัน
เรื่องนี้หมดตกลงแค่น้ำ
<laughs>
เอาปล่อยเช็คเอาอย่าง
ที่ม้าเปิดทั้งที ตอนม้าเปิดที
ด้วยแต่
ลองลองกดเลย
บ่
นี่หมดตัวติด
บ่ดูต้องผ่านรถเขา
เขามีสายป่ะ
เอาอันนี้ลงละจี เอาเท้าสร้างลงแล้วบ่ บ่เอาเท้าสร้างลงแล้วบ่
ทีมงานกำลัง
ไปแสดงง่ายบ่
ใครแน่มาแต่เร็วได้ครับเนี่ย
ล็อกไว้
ใครแน่พากันมาเร็วเนี่ย
แต่เดี๋ยวมองแยกครับ เป็นอันนี้นะครับ
อีกหมดตัวนึงกดติดปะ
ให้บาทให้บาทจะมาสว่างเลย
โอ้กล้องตกครับเอา ใส่สัตว์อยู่
ฮะ
ครับ
เอาสำรองมาใส่
เขาครับ
ฟิวตัวไหน ฟิวนี่นะ
น่าจะผิวปั๊มครับ
มีปัญหา กำลังจัดการไฮดรอลิกครับ เวที ทีมเจ้าภาพเพิ่นกำลังเตรียมสถานที่ครับ
กุญแจกับพ่วงหนึงอยู่หน้ารถเก๋
หืมรอเต้นเต้นรอแล้วนะฮะ ครับ กำลังเตรียมสถานที่ ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นก็ กำลังจัดเก้าอี้ครับ รถแห่กะงานแรกแหกหมานครับไองานบ้านพี่เข็มบ่นับครับเพราะว่านั่น บ่ทันเต็มที่ รถบ่ทันเสร็จบริบูรณ์ อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้สวัสดีครับ
นี่นี่เพื่อชีวิตบ่รถคันนี่ นี่เพื่อชีวิตบ่ครับหรือว่านี่จะหมอลำ
ครับมีครับ
อ๋อมีเนาะเนาะ
อยู่อันเบื้องรถอยู่ครับอยู่ข้างหน้ารถ ครับ
สวัสดีครับ เห็นกันละไปครับ
เห็นแล้ว
แหมกุญแจยังมาหลายแท้บัดนี้
โทรโทรหาโทรหาอูไงครับว่า มันเนี่ยครับมันไหน เวลาจะเปิดมันบอก ไปก่อน ยังไปเรียนบ้างจองงานแล้วเจอจะออกเร็วก็แทงเดี๋ยว
ครับ เอาเอาเอลเอลพอดีวะโอ้ บ่คือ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  เออ อันนี้เขาเรียกคน แอล ดีครับ
รถคันเก่าผม
บอกมันต้องกดอันนี้ออกก่อน
ต้องเห็นที่
รถออกแล้ว
อยู่ไปมันอยู่
ว่าหาเนี่ยมันบ่ดี
ดึงแล้วเพราะฉะนั้นนี่มันลงมาได้ดอกยักษ์ใหญ่เราเอามาให้เห็นอย่างนั้น
กดไพ่ไป
ของแถมครับ
ใช่
มันต้องมีล็อกกดไพ่หมุนก่อนเลยเพื่อว่าให้มันหมุน
มันเกิดจากอิหยังครับจานนึก เอางานแรกกับมามางานแรกคือกันบ่ บ่รู้เรื่องเลยครับผมกับบ่รู้กัน
ตัวนี้มันขอนึงบอกนึงมันอาจจะเป็นปั๊มรถปั๊มเนี่ย
ครับบรรยากาศครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง งานแรกอะอาจจะเหนื่อยสักหน่อยครับเพราะว่ากะ ต้องใช้เวลาจูนใช้เวลา เบิ่งกันสักพัก
นี่ไล่นี่ครับสายชุดปั๊มมันนี่สีเขียวๆนี่ นี่สายชุดปั๊มมันอะไรลงมาได้ครับเนี่ย
ที่สร้างรถกับว่าไหนช่วยเนี่ย
ไล่ไล่ ไล่ตามสายนี่
ให้เราเรียกมาทำงานเลยบ่
แต่ว่าไม่ใส่นี่เป็นแกล็อกเปิดไม่ได้เลยครับ นี่นี่นี่ ปอดตัวปั๊มนี่
แต่มัน
เนี่ยปั๊มมันอ่ะ
ชุดไฟไหม
ปั๊มมันมีอ่อนอยู่เนี่ย
มันจะมีชุดไฟอีกด้วยมันบอกเป็นดีเลย์ไหม
ครับอาจารย์ย่ามางานแรกครับ โดนแล้วครับ <laughs> กันดีงงๆจังหน่อย
ต้องโทรถามอูไม่ค่อยไว้ว่าความมันอยู่หม้องไหน
ไปละ
ไม่ยัง
ก็ฝืดแท้
ฟิวขาดที่หมดบ่ติด
ว่าตุ้มแดงป่ะ
ใช้กด
กดปิดรีโมทหรือเปล่า
เรียนออกไปซื้อฟิวได้
แล้วเรามาผมคิ้วขาด
มันฝืด
บ่ต้องอันนี้เงาลงมาเลย ว่ามันเป็นน้ำตัวนี้
ปั๊มใจขาดตาย
ปั๊มใจขาด ปั๊มใจสิขาด
ยังไม่ได้ประกันหรอก
ครับ
มันเดียวหรอกมันประกัน
ข้างหลังกับประกันนี่
ข้างหลังประกัน ข้างหลังกับประกันประกันนะผู้ใด
ผมนี่นะ
ผมดีนะดิ กินข้าวกับพ่อแซ่บดิ
เอาอีก
เอาลงศูนย์เลยตึงเลย
ตึงเลย
ตึงแล้วฟังนั่น
มันดับแล้ว
ดับอีกแล้ว
อ่าโซ่ฟังนั้นตึงแล้วครับ
จำกันนะ
เอาเพราะว่าเขาตัดโซ่ฟังนั้น
เกี่ยวนี่
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นต่ำกว่า
อย่างนี้มีไฟติดอยู่นะ ถ้าถ้าไฟติดจะต้องทางใน น่าจะเป็นตัวรับมันอยู่นะ พยายามมาหอดกันกล้องมันอยู่ใส่
ลงอีก
ทั้งผุนตึงนะครับ
รุดเลยสิ
แต่ว่าสูงอยู่บ่เก่ง
เพราะว่าเขาตัดโซ่ทั้ง
แม่นเขาเขาโถโถทางไหนเขาตัดตอนนั้น
ถ้ามีกันตัดเพื่อน
เอาพอแล้วพอพอพอ
เจ้าตัวเจ้า
บอมันกดบ่ติดนะ
มันไม่ได้เขาใส่
เอาแจ๋วครับแจ๋ว
คนหลายคนเจ้าดิ
เออ
กดแล้วติดไม่กี่แล้วกด
เอาสวัสดีครับ
ไอติมมาแล้ว
เอาใส่ใส่ใส่นะใส่น่ากินครับ
กินได้นะ
อะไร อันนี้คือ อันนี้คืออะไร อะไรเนี่ยมันคืออหย่าง น้ำน้ำอ้อยมี หัวใจผมเต้นตึ๊บๆปุ่นละนี่กินเข้าไปเนี่ย
ร่อยเลย
น้ำอ้อยคั้น
กันน้ำอ้อยคั้นเนาะ
โอ้โห
ป้อมป้อมแปมก็พอ
น้ำตาลในเลือดสูงปี๊ดเลย
น้ำตาลในเลือดสูงหัวใจสั่นตึบๆเลยล่ะเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย
น้ำปล่อยทู
น้ำอ้อยทู เอา เอาสอเน็กครับสอเน็ก จานเน็กรับจบครับมือเนี่ย กลางเวทีเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าข้างในกับสีบ่ท่านในเสียสมบูรณ์ครับเหลือ เอช วี ไอ พี อ่า
น้ำมันไหนยังพูดอีก มันไม่มันไม่น้ำมันให้เราดีตั้งแต่เขาเติมหมดบ่มันบ่พอ
กำลังจัดการครับ รอทำการแสดงครับเจ้าน้อยกับสีตั้งเครื่องแล้วก็ sound check ครับเล่นเริ่มเล่นประมาณหกโมงเย็นครับ กำลัง จัดการระบบ นี่แหละ คนรถสองคนครับ ปื้มกับเน็กจัดการ ระบบต่างๆครับเดี๋ยวที่ sound check กับสีไทยเบิ่งอีกรอบครับอันนี้ก็สิคลิปการ อ่า option ของเรานะครับ การกลางปีกลางหยัง
วันนี้เราจะมาปาร์ตี้ริมสระนะคะ
อืมปาร์ตี้ริมสระ
ในระบบ
สวัสดีครับ
นั่นเด้
มีเนี่ยลองเพลงเราโดดน้ำเลยได้เนี่ย โดดบ่คิดว่าสิโดดบ่มื้อนี่
ได้
ฮะ
มันนี่ที่มีสาวๆมาใส่บิกินี่
เออ
สวัสดีค่ะ
โดดน้ำเลยได้เนี่ย ลองเพลงได้ feel เนี่ยโดดน้ำเลย <laughs>
สะอ่อนเลย
แต่ว่าหนาหนาจากเหลืองไปนิดนึงครับหนาไอ้เข็มกินมาม่าหลายโพด
โรคแป้งเบอร์สาม
บ่กินมาม่าหลายมันกินโซเดียม
ต้องแป้งเบอร์สามไหล
กินโซเดียมหลายหนาเลยเหลืองเหลือง
โอ้ยเพิ่นเป็นท่ารักที่เนี่ยบ่คือมันเหลืองอยู่
<laughs> หนาจากเหลืองจักหน่อย
ว่าตกปกนี่เนี่ย
หนาเหลือง
ว่าตกปกนาเหลืองโพด
ครับกำลัง
เพิ่นเพิ่งจะเห็นรถคนที่กันเพิ่นเลย
เปิดตูดครับโอ้เด็กๆมาเบิ่งรถแห่
กินน้ำเนี่ย
เอาหน่อยกินน้ำแหน่พะนะว้ายแย่งเด็กหน่อยกินยังไงเดี๋ยวเนี่ยจานเปื้อมมันบ่เว้นเลยวะ กินน้ำแหน่พะนะ <laughs> มามา หลายกล้องมาไปไปเอาขอกล้องหนึง
เดี๋ยวมาแกะอยู่ตรง
<laughs> เดี๋ยวพาไปซื้อดอกสิบบาทหนึง เอาเอามันสุดไหม ครับ
สวัสดีครับ เอาไม่ได้เหรอ
ใครเป็น
อ้าวแล้วทำไมไม่ได้เต้นรถแห่อะไรทีนี้
สเต็ปเป็น เออได้ ไปแอบเร็วๆไข่
เด็กๆเราดูรถแห่ครับ รถไทยเขากะหันมาเรียบร้อยแล้ว เหลือข้างหน้าครับ
ตอนไหนยายอจะมา
กลางระบบก็จะประมาณนี้ครับ เอาเอา ไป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  เออจานเน็กรับจบยังวะ
แล้วลงพุ่มแล้วตอนไหน ไม่นผมลงพุ่มมันแล้วตอนไหน
ไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยเลย
ตอนเขียนไม่ใช่ครับทางลง
ซ้ายหรือขวา
ครับมาแล้วครับระบบเสียง กำลังตู้สไลด์กำลังขึ้นครับ
ยันยังไม่ด้วย
นะผมจำได้อยู่
ตู้ฮีโร่
ตัวนี้
ครับ
เฮ้ยโคตรเท่ถ่ายคลิปเลย
โคตรเท่ว่ะซั่นเพิ่นก็คงเห็นคือกันได้นี่ ปกติออกมาจะซื้อมาต้องยกขึ้นเป็นบ่
อันนี้เอ็กเอาที่ละอัน
อันนี้เพิ่นยกได้
อันนี้เอาที่ละอันเอาที่ละอัน
เนี่ย ปั๊มมันสองปั๊มแยกอยู่ไง เออเออ เอาสองกันพร้อมกันนั่นละยังแล้วไว้
ครับกำลังสไลด์ตู้ขึ้นครับ พอพอ กะว่าตู้อันตู้ใบสุดท้ายตรงกับ ตู้เบสอะพอดี ครับนี่แหละครับ ระบบรถ
พวกเปิ้น นำ ไปเอิ้นน้องมากินข้าว
มันบ่ทันมา
เอามันอยู่ใส่กัน
มันออกมาค่ะมันออกมา
เอานึกว่ามันขึ้นไหนกับเธอกระสันผมเธอไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวจังไรครับเดี๋ยวเศร้ายังให้มันแล้วครับ เราอุ่นใจ
Stand by ครับ
เป็นหุ่นอยู่เนี่ย
เออต้องพ่นเพราะว่ามันเป็นเทือนแหละแต่ก็ว่าเป็นอย่าง
นั่นเป็น
ระบบก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศในงานครับนี่ มันจะเตรียมสถานที่กันเรียบร้อยแล้วครับบ้านเพิ่นก็งามๆครับ งานแรก ของพวกเรานะครับ รถแห่เจริญศิลป์ครับ อ่าสนใจติดต่อการติดต่องานก็ติดต่อในเพจ Facebook รถแห่เจริญศิลป์ครับหรือไม่ก็ ทักหาพี่เขมกมลชัยเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเด้อครับเด้อก็คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ประมาณนี้แหละครับ สิไปเตรียมตัว standby กันแล้ว ตอนนี้ระบบรถก็ ถือว่าพร้อมครับแล้วสิขนเครื่องดนตรีขนหยังขึ้น ผู้ใดเบิ่งจนจบคลิปก็คอมเมนต์ไว้หน่อยเด้อครับเด้อผู้ใดนั่นก็เลี้ยวได้อคันมันโดน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ